ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจ ละอายรู้สึกบ่นา ลมหนาวยังทำหน้าที่ อ้ายติบ่อวยหน้ามา ฮ้องไห้บ่มีไผเห็น เจ็บก็บ่มีไผดู เป็นคนมีคู่
ครับ สวัสดีครับ อยู่ช่อง LAKID FARMSHOP นะครับ วันนี้ผมพามาดูข้าวกข79นะครับ ที่แปลงนอกนะครับ อันนี้ก็มาคอยดูนกด้วยครับ นี่แปลงล่างไม่ค่อยดีครับเนี่ย เป็นแบบนี้หมดเลยครับ มันโดนน้ำท่วมนะครับ น้ำโดนน้ำมากไปครับ บางรวงก็ดีครับ บางรวงก็นี่ เม็ดดำเม็ดลีบนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ น้ำก็แห้งหมดครับ ตอนนี้ มีล้มไปบางส่วนครับ เนี่ยนกลงมาอีกแล้ว จัดการให้เดี๋ยวก่อน นี่ครับ ก็ ขยันไล่นกเอานะครับ บินลงมากินอีกแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้ปลาเยอะมากเลยครับเนี่ย รวงบางรวงก็ ดีนะครับเนี่ยดูปูเยอะมากครับเนี่ย บางรวงก็ดีดีนะครับ บางรวงก็ รีบนะครับ ส่วนใหญ่เป็นลาดอกหอมนะครับเนี่ย เหลืองๆติดมือเลยครับ ลาดอกหอม นี่นะครับ ต้นก็สูงดีอยู่นะครับ กะว่าอีกประมาณ15วันครับน่าจะได้เกี่ยว ประมาณนู่นนะครับ เดือนนู่นไปแล้วนะครับ กลางๆเดือนพฤศจิกาครับได้เกี่ยวแน่นอน หัวเขาไล่หัวนาตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้ตัดเลยครับ ค่อนข้างรกนะครับ นี่บางรวงก็เหลืองไปแล้วครับนะเช่นฝั่งนี้ เหลืองไปเยอะครับที่ล้มก็ล้มครับเนี่ย งามครับล้ม มันรอลุ้นครับว่าจะได้กันกี่ตันนะครับ เนี่ย ล้มแจบครับ แต่นี้นี่กำลังเพิ่งออกนะครับ ก็งงกับข้าวเหมือนกันครับ โยนก็โยนวันเดียวกันครับ นี่กำลังเพิ่งออก บางรวงก็เริ่มก้มแล้วครับ เนี่ยล้มบ้างบางส่วน งามนะครับมีสิทธิ์ลุ้น ได้ละเกียนนะครับ8 ไร่นี่ ขอสัก 6-7 ตันพอใจครับ เนี่ยล้มก็มีบ้างบางส่วน ดูสวยนะครับ งานสองงานนี่ค่อนข้างสวยนะครับ นาดอนยิ่งสวยนะครับ นี่ก็ล้มบ้าง อีก15 วันเจอกันครับได้เกี่ยวแน่ นะครับ ฝั่งนี้ก็ งามดีอยู่นะครับ ดูรวงดูอะไรนะ นี่ รวงงามครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ โอ้แปลงนี้มีสิทธิ์ลุ้นไร่ละเกียนครับ ข้าวค่อนข้างแน่นเลย ข้าวงามนี่ต้องล้มนะครับล้มจริงด้วย ต้นสูงบึ้งนะครับ ดูกอใหญ่นะครับเนี่ย น้ำขังตลอดครับดูไม่ได้แห้งเลยเนี่ย เห็นรอยน้ำนะครับ น้ำขังตลอดเลย หาปลานี่เขาล้มแบบหักต้นเลยครับเนี่ย ดีว่าล้มไม่หมดครับบางส่วนก็กำลังออก ส่วนใหญ่กำลังออกก็มีเยอะนะครับ ล้มก็เป็นจุดเป็นจุดครับ นี่ครับ มีบ้างครับ นกก็มีมากินอยู่ครับ ไปดูแปลงดอนนะครับ โอ้ฝั่งนี้ยัง มีน้ำเฉาะแฉะอยู่นะครับ แช่น้ำอยู่ก็มีนะครับ แต่ก็แห้งครับไม่ต้องห่วง เพราะข้างนาเขาแห้งกันหมดแล้วนะครับ แต่ข้างนาก็รกครับ ไม่มีโอกาสได้ตัดเลยนะครับ ดูข้าวงาม ล้มแช่น้ำมีบ้างครับ เนี่ยบางรวงก็ ให้ดู งามนะครับเนี่ยเม็ดใสเม็ดเต้งเนี่ยครับ บางส่วนก็เหลือง ส่วนใหญ่ก้มกันหมดแล้วครับ15 วันรอลุ้นผลครับ ส่วนใหญ่จะก้มกันแล้ว ระวังเรื่องนกอย่างเดียวครับช่วงนี้ แต่ก็ส่วนใหญ่ข้าวเขาออกกันหลายที่ครับก็ แบ่งๆกันกินไปนะครับ ส่วนนาดอนนั่นเหลืองนะครับเดี๋ยวไปดู นาดอนนี่พร้อมเกี่ยวโอ้โหดูข้าวตัวนี้งามมากครับเนี่ย ดูรวงเป็นรวงครับ โอ้โห ดูข้าว ตรงนี้ก็กรอบแล้วครับเนี่ย ดูนกกิน นกกินไปเยอะครับ ที่ดีก็ดีนะครับ นาดอนก็ประมาณนี้ครับ เอาตัวนี้ว่าครับถ้าตัวนี้เหลืองก็เกี่ยวครับ เดี๋ยวนี้สมัยนี้เกี่ยวข้าวก็ไม่ต้องเหลืองมากครับพลับพลึง ก็เกี่ยวกันแล้วครับ ได้น้ำหนักนะครับ ผมมาดูในแปลงนาบ้าง ข้าวล้มไปก็บางส่วนนะครับ ที่เหลืองก็มี เราลุ้นครับจะได้กันกี่เกียนกี่ตันกันนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับยามเย็นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LAKID FARMSHOP ด้วยนะครับอย่ามารอลุ้นตอนเกี่ยวกันนะครับขอบคุณครับ